เดี๋ยวไปทางคุณ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ซี
ค่ะหวัด
นะครับเนาะ
ค่ะสวัสดีค่
ดีค่ะหวัดดี
มื้อนี้
เอฟซี
ะ
สุผู้สุคนทางบ้านเด้อมื้อนี้วันที่เท่าใดก็มาหาเฮียง
ยี่สิบห้าบ่ครับ
เออวันที่ยี่สิบห้าแล้วเนาะ
ที่ยี่สิบห้านะครับเนาะ
ยี่สิบห้าเนาะ
มอเข้ามาแล้วพี่น้องเด้อ
อืมจวนจอหม้อไก่เข้ามาแล้ว
มื้อนี้เช้านี้แม่ครูเพิ่นมีเรื่องเล่าเล่าพอพ่อแม่พี่น้องฟังเนาะครับเนาะอ่ามีข่าวด่วนแจ้ง
<laughs>
แอดมินก็ฟ้าวมาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยมีหยัง
ค่ะ
ฟ้าวมาแต่เช้าตัวเตี้ย
กระทันหันมีข่าวฉุกเฉินว่าซั่นเด้เอา
เออ
รับชมรับฟังนำกันครับผม
ค่ะแต่มีพัสดุไหมคะแม่ครูมาถึงแล้ว
ค่ะมีพัสดุอันนี้เป็นมาได้เลยค่ะเด้อเป็น
คุณกล้วยพัดเขียว
ผ้าไหมเออผ้า
อ่านผิดก็ขอขอโทษเด้อ
ผ้าสลุงเนาะค่ะครับโอ้จากชัยภูมิ
มาจากชัยภูมิค่ะแม่แม่ครู
คุณหยังก่อนครับ
เนาะค่ะ
คุณกล้วย
คือว่ากล้วยแม่นบ่
อืมนามสกุลนี้
เออ
สาธุสาธุ
ขออนุญาตอ่านยัน
เออก็
เด้อขอขอบบุญขอบคุณหลายๆอันแม่ครูได้รับแล้ววันนี้ก็ของอัน
บ่ถือ อ่า ไม่ไม้เท้าวิเศษ
นี่ไม้เฒ่า ไม้เฒ่าวิเศษไม้เฒ่า
โอ้ไม่เท่า
ไม้เท้าลือลั่นสนั่นเมืองอีก
พญานาค
เออ
<laughs>
ไม่เท่าปูชีพขาว
ค่ะคุณสุรศักดิ์
เออ เออ
ลาฟาวิงนะคะ
เออ อ่านเบิ่งค่ะ
คุณสุรศักดิ์ลาฟาวิงอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าแอดมิน
เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ
มาจากสมุทรสาครค่ะแม่ครู
อืมเพิ่นส่งมาให้
โอ
เออจากสมุทรสาค้รเนาะนี่เนาะบ่
เป็นพัสดุด้วยค่ะนี่เด้อ
เออฮอดมื้อวานนี่ล่ะค่ะนี่ฮอดมื้อวาน
ครับผม
อืม
ว่ามันอิหยังว่าซั่นอยู่ทางยาวขาดลานมันอิหยังเนาะว่าซั่นเขาเจ้าว่า
อืม โอ้ยตกตกใจหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้
ดึงออกมาเตือนหมดแต่ผู้ใดก็ได้ว่ามันงูว่าซั่นเขาเจ้าว่านี่มันก็นอนอยู่จังซี่เนาะ
<laughs> อืม ครับผม
มันก็คืองูเติบเลยเนาะ
คือครับคือ
อืม
เขาเจ้าคอมเมนต์เข้ามาว่ามันอิหยังวางอยู่ไกลๆแม่ครูว่ามันงูติว่า
อืม คือว่ากันแล่นติ
บ่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแต่เพิ่นน่ะนะเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าคือมันปู่เฮ็
อืม
อืม
ดให้เห็นบ่จั่งซี้นะผู้ลางคนสงสัยนะ
เออ
อืม
อันนี้ก็อันอิหยังก็ยายเกแตงโมติบ่
จ้า แม่นจ้า
เจตโมมีหยังครับ
เออ
ไอ้คุณนั่นชาติชายเพิ่นเอาเงินมาถวายปู่จ้าสามพันบาทจ้า
อืม
โอ้คุณชาติชัยถวายน้ำ
อืม
เออ
คุณ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> นี่เด้อค่ะนี่เด้ อเจ้าเก่าเจ้าเดิมสาธุสาธุให้เพิ่นเฮงๆรวยๆปังๆคุณชาติไทยเนาะค่ะเนี่ยเพิ่น
อ่าขอบบุญขอบคุณเพิ่น ครับผม
ร่วมถวายอันเพิ่นฝากนำเกแตงโมมาชาติชาย บุญลุงโลดเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะนี่เพิ่นฝากมากค่ะขออนุโมทนาสาธุบุญนำเพิ่นเด้อให้เพิ่นโชคๆเฮงๆรวยๆทุกมื้อทุกมื้อ
ครับผม ครับผม
ขายน้ำดีๆเด้อกิจการงานให้เจริญรุ่งเรือง
อืม อืม
สาธุสาธุค่ะสาธุค่ะ
บ่มี มีแต่น้ำเงิน
เอามาจากคันรถหนึ่งก็แฮ่งดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เออ เพิ่นเพิ่นเพิ่นเปิดบริษัทขายน้ำเด้แม่นบ่เพิ่นขายดีอยู่ดอกค้าขายร่ำรวยอยู่ดอกปู่ก็อวยพรให้เรื่อยอยู่
<laughs> เออขั้นโชคขั้นหมานเนาะครับอืม อืม แม่ครูก็เอาไปถวายวัดนั้นวัดนี้คือเก่าเนาะครับ
เออ แม่นค่ะ
ค่ะ
เนาะ
พอดีเพิ่นเอาน้ำมาถวายผู้ลางคน เพิ่นก็ฝากเป็นปัจจุปัจจัยนี่ล่ะแล้วก็ซื้อน้ำมาไว้แม่ครูก็แบ่งไปถวายนำวัดนำ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเทิงทางบ้านนำแด่แม่นบ่ล่ะแขกไปไทมานี่ล่ะพวก
ครับ อืม
YouTube พวก เอฟ ซี บ่ เอฟซี
อืม
แล้วแอดมิน
แอดมินครับผมอืม
เออมาก็ได้อยู่ได้กินนำกันได้บุญนำกันนั่นล่ะ
ครับผม
แล้วก็ไปวัดโนนจำปาแด่ไปวัดปู่เททองแด่ก็แบ่งเพิ่นไปเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะร่วมบุญนำกันก็มีข่าวอีกอันหนึ่งอยู่กับแม่คุณแม่ แม่นว่ารัชนีนี่ล่ะเพิ่นก็บ่ทันแจ้งชื่อมารายละเอียดปานใดเขาโค้งว่าเพิ่นสิซื้อธรรมาสน์ถวาย
อืม
ทางวัดป่าโนนจำปาค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะแจ้งข่าวมาอยู่กับอีกมื้อสองมื้อแล้วเพิ่นสิเอามาส่ง แม่ครูก็ติดต่อไว้เพิ่นละอยากร่วมบุญแล้วว่าแม่ก็เฒ่าแล้วล่ะว่าซั่น
อืม
อืม
แสวงหาอยู่เด้แม่ครูว่าซั่นอยากอยากร่วมบุญนำว่าซั่นนั่นธรรมาสน์หม้องใดบ่มีอะนะ ก็เลยว่านี่ล่ะปู่คำตาเพิ่นก็ว่าอยากได้อยู่
อืม
ก็เลยเว้าให้เพิ่นฟัง นี่ล่ะเพิ่นก็เลยว่าเออเดี๋ยวสิร่วมนำเด้อแม่ครูเด้อติดตัวให้ได้ราคาเท่าใดว่าซั่นแล้วว่า บัดนี้ก็สิย่างของย่างกองย่างระฆังถามปู่ครับเอ้าบ่ทันมีติปู่เดี๋ยว
อืม
<laughs> โอ
นี้เลยว่าจั่งซี้เนาะมื้อ
้
อืม
นั้นเห็นว่าไปบ่ทันมีแล้วแม่หอมมันศาลาแล้วก็สิมาห้อยไว้นี่แล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิรวบรวมปัจจัยมา
เออ อืม
รวมถวายนำดอกปู่แต่สิสร้างดอกมีลานของลานกองอยู่นั่นดอก
อืม อืม
แต่ว่างบมันตกไปประมาณสี่ สี่ห้าหมื่นนี่ล่ะของกองแล้วก็
ค่ะ ทั้ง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 ชุดอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะถ้ามา
แม่นเป็นชุดระฆังให้ว่าครบชุด
ค่ะ
อืม
เลย
อืม
เดี๋ยวเราจังรวมกันก็ได้ดอกบ่ยากดอกกันดอกศาลาก็ใกล้สิแล้วละปูไปเรื่อย
ค่ะ แม่นเดี๋ยวจะพาไปชมอยู่
ครับผม
ๆอืมจะไปส้มเนาะจังมื้อใดว่างๆนี่ล่ะบ่บ่โดนดอกบ่เกินมื้อสองมื้อดอกห้าง
เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เที่ยก็สิไปเลาะเบิ่งอยู่ดอก ก็ห้างเที่ยก็สิได้เอาอิหยังก็ธรรมาสน์ไปถวายปู่ก่อน
ค่ะ
แล้วหอแล้วระฆังจังเอาไปที่หลังแล้วว่าก็สิมาห้อยไว้นี่แล้วแม่หอมว่าซั่นเวลา
อืม
ลั่นของลั่นกองอิหยังเพิ่นก็สิเอาไปไว้ศาลาจังซี่นะ บ่ทันมีอะซั่นเออบ่มีก็บ่ยากก็ปู่เดี๋ยวสิจัดให้อันดอก
อืม
บัดที่แรกว่าปู่สิไปหาขอกล่องเก่าเพิ่นอยู่ว่าอย่าไปขอดอกสิซื้อให้ใหม่ดอกปู่เลยว่า
อืมเอาเนาะครับเนาะ
<laughs> ปู่คำตาจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสิจัดให้ดอกอันดอกใจเย็นๆเออ
เดี๋ยวแม่ครู่จัดให้นะครับเนาะ
เดี๋ยวใจเย็นๆนั่นดอก เอาบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะนิมนต์ปู่ให้
จ้า
ครับผม
ค่ะ
เอามารอเบิ่งบรรยากาศแสงกันครับผม เนาะ อ่ามี
ปู่สิว่าจังได๋เนาะมื้อนี้เนาะใกล้แล้วเด้ปู่
ยัง ยามมื้อเช้าช่วง ช่วงเช้านะครับเด้อ
บรรยากาศช่วงเช้านะคะ
วันที่ยี่สิบห้า
ครับผมรอ
รอติดตามปู่
เวลามี
ดูสิมีแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องบ่นะครับผม
นะคะ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุนะโมปู่ตาปู่ชีพขาวเด้อลูกหลาน มาร่วมถวายหลวงปู่
ก็เงียบแค่พอมาก็ว่าปากได้ว่าทัน
โอ้จังหวะผิดปกติ
คือทื่อๆอยู่พอ ทำท่า
อืม
อืม
ทำท่าก็ไม่เสียง
อืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่นักเรียน
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแล้วปู่
ที่ยี่สิบห้าเมดมือครับผม
วันที่เช้าห้า วันที่เช้าหามัดมือมัดเล่นมามาหาให้
ครับผม มอรีปูมอแล้ว
วันที่เช้าหา จนฮอดหกทุ่มว่ะ
ครับผม
อืม
แม่นจ้ะพ่อ
เขาเอิ้นเช้าหามัดมือ
ครับผม
เช้าห้าทั้งวัน ว่ามันเช้าหน้าเช้าหลัง เขาว่าเช้าหา
ครับผม
คือวันที่ยี่สิบห้า เออ ส่วนจอมอไก่แล้วได้พอ ใกล้ที่ประชูดไปแล้วพอ
โอ้
ใกล้ที่ประชูดแล้วได้พอ ใกล้แล้วได้พอใกล้เข้ามาแล้วได้ ใกล้ที่จะเสียงหมดแล้วใกล้ที่จะเสียงหมดบ้านแล้วได้พอทิ้งอย่างนี้พอ เป้าดีๆใช่พอ บอกฉันว่า ขอน้ำหลายๆเถอะพอขอน้ำหลายๆเถอะสิทิ้งอย่างนี้ เงินค่าบ้านกับว่ามีค่ารถกับว่าไม่อืม พ่อให้ไปยึดจักใบท้องใบได้พอ พ่อได้นอนรับฝันดีแต่เอามาเชียงเออเพราะว่ามันมีความเสี่ยงอืม เขาที่ได้ก็เอามาให้เชียงสักกันเถอะพ่อมันมีความเสี่ยงก็ตามหัวมันเถอะว่าท่านว่า
แม่นอยู่ครับ
เออใจง่ายถูกคือเก่านั่นแหละพ่อได้ว่าเสียก็คือเก่านั่นแหละว่าเป็นหยังดอกเบาแล้วพอคือเก่านั่นแหละว่าท่านว่าว่าผิดกับพอดอกว่าถือกระไดว่าท่านว่า
<laughs>
ฟังพ่อเอาเมื่อคือเก่าว่าท่าน ได้ใจจริงก็อยากให้มาถึงระดับพ่อเอ้ยพ่อได้มากินมาทานน้ำเพิ่ม เออ คือไรกะว่าจังทันล่ะ พ่อกำลังจะพิจารณา กำลังจะเริ่มพิจารณาแล้ว
ครับผม
เพราะวันนี้วันที่เช้าห้าเหมือดมือเหมือดเว้น คู่จากไหนอีนางหน้าใจ
จ้าพอ
วันที่เช้าห้า หอมหัวรันจวนจิต
<laughs>
ชื่อช่อง ว่าไปแต่ยานไปแต่น้องรับ เอ้า
ม่วนหลายจนสินอนหลับนะปู่
มวนหลายเนาะได้สิถวายว่าท่านว่า
<laughs>
ตั้งอัลบั้มชุดไหมผัวไปใต้อีหนู
อืม
ผัวไปใต้อีหนู อีนางหอมหวนรันจวนติดอัลบั้มชุดผัวไปใต้อีหนู ไปหยังคือว่าไปใต้อีหนู
อืม
คือว่าไปใต้หนูทึกๆเพราะว่า อีหนูนี่มันเงียบคือใดอีหนู ว่าของจากเลยนะอีหนู เขาเอิ้นว่าชื่อเพลงพอเขาเอิ้นว่าชื่อเพลงว่ากันว่าอืม เออพ่อก็สิทาฟังรู้ดอก เขาเล่ามาจังไหนล่ะเพราะว่า เขาเอาเลยว่าวันนี้ฉันอยากจะเมา วันนี้ฉันอยากจะเมาว่าจังสิได้เพลงพอไปใต้อีหนูเอ้าว่าไปใต้อีหนูไปยังคือสิมาเมาเราเพราะว่า
อืมจะได้บ่ล่ะปู
มันเป็นไปได้จังไหนว่าไปใต้อีหนูไปยังคืออยากเมา แต่พอว่าไปใต้พ่อก็ยังเมาอยู่หารังเถื่ออืม ไม่แต่เขาไต่เทียนเขาว่าไต่อีหนู อีร่างนางน้อยอีร่างนางในไต่เทียนเออพ่อก็เมาไต่ว่าได้ไปไต่อีหนูเลยล่ะเขาไม่แต่ไต่เทียน ถือว่าได้แต่งเพลง วันนี้ไต่เทียน ของอีนางว่าผัวไปไต่อีหนู ของปู วอนปูขอ หวยว่าทันมีอยู่ที่ มีหอชื่อนี่คุณได้เคยได้ยินว่าอีนางนกยักษ์
ครับผม